จะพาเพื่อนๆนะครับสิบห้า เอฟ ซี หลายๆคนครับไปเบิง นางล่ำครับว่างามปานไหนขอฝากตามไลน์ไว้ก่อนนะครับวันนี้วันอังคารนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง บาทเจ็ดสตางค์ครับโอ้โหครับสุดยอดมาก ปล่อยให้ระบบมันทำงานแทนเราในขณะที่เรา นอนหลับ เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือกลายเป็นเครื่องผลิตเงินครับ จะพาเพื่อนๆนะครับสิบห้า เอฟ ซี หลายๆคนครับไปเบิง นางล่ำครับว่างามปานไหนไปเบิงต้นเทียนพร้อม เอาบรรยากาศมาฝากครับหลายๆคนครับบ่ได้กลับบ้านจ้าเกีย คิดทอดบ้านแม่นครับคิดทอดบ้านนี่หลีโชคดีแห้งครับ
ของต้นสว่างด้วยนะคะ
อีหลีขอบคุณ ขอบคุณวิกฤต ขอบคุณวิกฤตอีหลีครับ เป็นยังคือขอบคุณวิกฤต แนมบวกมันก็เป็นบวกแนมลบมันก็เป็นลบครับพี่น้องแม่นบอก เออคิดเอา